บอกบ่ได้ มิ่นมันถาม มิ่นต้องถามอะ ไอ้เขายังได้ลูกแม่ญิงหมด
เว้ย แล้วก๋านเอาแม่ญิงเยียะใดก่อ
แม่นก่อเนี่ย
คิงเยียะใด ก๋านเอาแม่ญิงอ่ะ
ถ้าข้าได้ป้อจายต้องเหน็บมีด
เอาหมอนฮองก้นใจ้กะ กูก็หมอนฮองขนาดกูยังบ่ได้
เอาหมอนฮองขี้อะ มันเข้าเลิก
ก็กูก็หมอนฮองขนาดนี้ยังบ่ได้
เอาหมอนฮองขี้มันแอ่นนี่หน่อยละ มันเฮาจะตั้งน้ำเข้าไปอะ มัน
ลิ้นก็ว่ามันหยัง ลิ้นก็ ลิ้นก็
ลิ้นนี่มันลง ลิ้นนี่ลง
ต้องเจอกูอะ เออ คิมใส่เบอร์นี่ เออ
ลิ้นนี่ลงเหมือนบางตึก
ไลฟ์สดนะ ไลฟ์สด
บ่ใจ้ แล้วก็แม่ญิงเนี่ย สอนวิธีก๋านระบาด เออ ผู้จายอะ
ลูกแม่ญิง
โอ้ คิมมีลูกผู้จาย คิมสอนก็ได้ยัง
เฮาบ่ต้องฮองหมอน
แล้วคิมบอกแสลมเมทัลเหรอ มันจะได้ก่อ โอ้โห
ไก่อย่างนั้น
เออเนาะ
แหลมนะ ไม่ได้
แสลม
ไก่มันน่ะ
เอาเนาะ เดี๋ยวนี้ได้ข่าวจะเอาซิมตั๋วออกนะเว้ย แน่ จะผ่อนซิมตั๋วกั๋นนะเด้นะ แน่ จะเอาเงินลงหน้ามากิ๋นก่อน
แสดงว่า
หนาว
แสดงว่าสตังค์ตี้เฮาไปฮอมปอย
เออ เลย เลย เออ ได้เอาซิมตั๋วน้ำเด้นะ เออ เถอะ เถอะ
ตี้ว่าเฮาไปฮอมปอยลูก แต่งงานลูกมันน่ะ มันเห็นนัก เออ มันเห็นออกซิม
แล้วอาสะเนี่ยเหรอ แนะนำว่าเนี่ยลูกผู้หญิงเนี่ย เนี่ยนะ เดาะอย่างไร
ลูกแม่ญิงนี่เปิ้นต้องเอาหมอนฮองฮูขี้ หมอนฮองก้น หมอนฮองก้นแม่ญิงอะ แล้วเฮากระแทก กระแทกเข้าไป
แล้วสองแก่นได้ก่อ หมอน
บ่ต้อง สองแก่นซ้ำได้ลูกแฝดซ้ำกั๋น
<laughs> เนี่ย เนี่ย อันนี้คือประสบการณ์จากของแต๊เนาะ นี่
บอกแสลม แสลมมันมีลูก
แสลมมันมีลูก
เดี๋ยวกูไปลองผ่อบ่ะ เดี๋ยวกูไปลองผ่อเนาะ บ่ะ